เริ่มลอยแล้วโตโน่ผ้าคินทำวิไลศักกับภารกิจล้อยขามนำ้องในที่สุดก็หอดมือแท้วันที่สัองตัวลาสองพักจะสองกงกับมือนีเป็นมือทีได้เริ่มการล้อยขามนำ้องภายใตย้โครงการวันแมนแอนเดอร์ลีเหนึ่งคนล้อยหลายคนไหายส่งมีระยะทางทั้งหมด15กิโลเมตรไปกับระวางสองประเทศคือประเทศไทยและซปะปล่า เพื่อซวยจัดสื่ออุปกรณ์ทางการแพทย์หายห้องหมอทั้งสองฟังเส่งมหอดเวลานียอดบริจาคก,กทลูไปแล้ว30ล้านบาทซึ่งเกินค่วมขาดไม้เสึ่งในเวลา8โมงของวันที่2องตุลาคมพศ .2 อง,สสองได้มีการจัดพิธีบวงสรวงบอกเกา่าขอพรสิงสศักซิิทีเศร้านครพนมนับถือคารลบ,บูซ่าองค์พญานาศสีซัตตนะคราชทีร่านพญาสีซัตตนะคลาดแค่มแม่น้ำคง ทีมีชีมงานและประชาสนจำนวนลวงหลายได้มา่วมพิธีดังกล่าวกวัวสามหอยคน้นซึ่งนำโดยโตโนโภาคินทีมงานและพร้อมด้วยนางเอกสาวนิสาก็ได้มา่วมกิจกรรมด้วยการแต่งสูทไทยล่่มทายพญานาศสีสัตตนาคลาชในงานพิธีวงสวงดังกก่าอีกด้วยซึ่งมาฮอดในเวลานี้โตโนโก็ได้เริ่มร้อยแล้ว ซึ่งไดลล่งลอยนำของในเวลา1ิบโมงเก่าหนา้าชีซึ่งในกาลอยก็มีชีมงานคอยประคองเบิงแย่งหักซาโตโนโทั้งหนาหลังสายขวัวมีเฮียสองลํำประกบและมีผูเสียวสร้นทั้งด่านการลอยนำลอยอยู่ทั้งหนาและทั้งหลังพร้อมทั้งมีนักสำรวจสำรวจพื้นที่ที่จะลอยต่อไปซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาติดตามกนเบงวา จะสามารถลอยไปหอดฟังซอปอปอเล่าในเวลาเท่าใดและจะสําเร็จหรือบอ่อเท่าก็ต้องเป็นกําลังใจซอยกันมอฮอดนี้วิดีโอโคงเข้าก็สินสุดลงแล้วสำหรับไครทีมกักวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะบอบผาดข่าวสารที่น่าสนใจในวิดีโอต่อไปขอขอบใจที่รับสม